โรงเรียนบ้านแขวงกลั่น ตั้งอยู่ที่หมู่ 7 ตำบลบางเตย อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา จังหวัดฉะเชิงเทรา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 1 เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 8 คน ในปีการศึกษา 2567 โรงเรียนบ้านแขวงกลั่นมีนักเรียนจำนวน 49 คน เขตพื้นที่ให้บริการทั้งหมด 2 หมู่บ้าน ได้แก่หมู่ที่ 7 และหมู่ที่ 9 โดยมีวิสัยทัศน์คือ โรงเรียนบ้านแขวงกลั่น มุ่งมั่นพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐานให้มีคุณภาพ เพิ่มศักยภาพในการสร้างเครือข่ายทางการศึกษา พัฒนาผู้เรียนให้มีความเป็นผู้นำ ตามวิถีประชาธิปไตย กล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ มีทักษะชีวิต และเตรียมพร้อมสู่การเป็นพลโลกที่มีความสุขอย่างยั่งยืน มุ่งเน้นการจัดการการศึกษาโดยขับเคลื่อนตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ เรียนดีมีความสุข ผ่านการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ที่เอื้อต่อการพัฒนาคุณธรรมและจริยธรรม ผลการดำเนินงานของโรงเรียนตามเกณฑ์การประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพฐ 3 ดาว จำนวน 4 ด้าน ดังต่อไปนี้ ด้านที่ 1 ด้านโรงเรียน โรงเรียนบ้านแขวงกลั่น มีการจัดสภาพแวดล้อมที่ร่มรื่นสะอาดสวยงาม ปลอดภัยมีมาตรการรักษาความปลอดภัย มีการจัดสถานที่ในการส่งเสริมปลูกฝังคุณธรรมของนักเรียน โรงเรียนมีแผนปฏิบัติการประจำปี มีแผนพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณธรรมผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง มีประเมินผลและสรุปรายงานผลอย่างต่อเนื่อง ผู้บริหาร ครู นักเรียน ปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนตามกรอบแนวคิดของโรงเรียน ประกอบด้วย มีวินัย รับผิดชอบ และจิตอาสา โดยเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่าง เช่น เพจ Facebook กลุ่มไลน์ผู้ปกครอง รวมทั้งวารสารประชาสัมพันธ์ มีการสร้างเครือข่ายทั้งในและนอกโรงเรียน รวมถึงสร้างเครือข่ายองค์กรทางศาสนาในชุมชน โรงเรียนได้ผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในองค์กร ได้รับการยอมรับจากชุมชน และได้รับรางวัลคุณธรรมต่างๆ มากมาย ด้านที่ 2 ด้านผู้บริหาร ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจ ในคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.มีการนิเทศกำกับติดตามการดำเนินงาน เป็นไปตามคู่มือปฏิบัติโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.มีการประพฤติปฏิบัติเป็นแบบอย่างที่ดี ด้านที่ 3 ด้านครู ครูโรงเรียนบ้านแขวงกลั่นทุกคน มีความรู้ความเข้าใจคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.โดยการออกแบบการเรียนรู้และจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่เน้นปลูกฝังคุณธรรมผ่านการจัดโครงงานคุณธรรม เพื่อเสริมสร้างคุณธรรมอัตลักษณ์ของผู้เรียน และนำผลที่ได้จากการประเมินไปพัฒนา มีการสร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระหว่างชุมชน เช่น แหล่งเรียนรู้บ้านขนมชั้นบางเตย แหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทั้งในและนอกโรงเรียน ครูมีความประพฤติและปฏิบัติตนเหมาะสม เป็นที่ยอมรับจนได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย เช่น รางวัลครุชนคนคุณธรรม รางวัลครูดีศรีแปดริ้ว 1 รางวัลครูดีศรีอำเภอเมืองฉะเชิงเทรา ด้านที่ 4 ด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านแขวงกลั่นทุกคน มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับอัตลักษณ์โรงเรียนคุณธรรมสพฐ.สามารถนำเสนอ และแลกเปลี่ยนเรียนรู้โครงงานคุณธรรมที่นักเรียนเข้าร่วม ได้แก่ โครงงานหนูน้อยเดินสวย โครงงานสมาธินำสติปัญญา โครงงานเก็บของเข้าที่ เด็กดีมีระเบียบ โครงงานหยิบง่ายหายรู้ดูงามตา โครงงานคิดถึงฉันอย่าลืมฉัน โครงงานเว้นไหนใครเอ่ย โครงงานห้องเรียนสะอาด บรรยากาศน่าเรียน และโครงงานทิ้งขยะไม่ลงถัง เป็นความเคยชินหรือเปล่า พร้อมทั้งเผยแพร่สู่สาธารณชนในรูปแบบต่างๆ เช่น แผ่นพับ สื่อสังคมออนไลน์ คลิปวิดีโอส่งเสริมคุณธรรมต่างๆ เป็นต้น นักเรียนประพฤติปฏิบัติตนตามอัตลักษณ์ จนได้รับการยอมรับจากชุมชน เป็นผู้มีคุณธรรม มีความพอเพียง มีวินัย ซื่อสัตย์ รับผิดชอบ มีจิตอาสา และกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ สามารถนำเสนอผลงานตามคุณธรรมอัตลักษณ์ ปฏิบัติกิจกรรมขยายผลไปสู่นอกห้องเรียน และชุมชน นักเรียนมีคุณธรรมอันพึงประสงค์ สามารถนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ โรงเรียนบ้านแขวงกลั่น มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนานักเรียนให้มีความรู้ ความสามารถ ควบคู่กับการปลูกฝังคุณธรรม เพื่อให้นักเรียนเติบโตไปเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพต่อไปในอนาคต